สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมาแกะเมล็ดนะคะ คัดเมล็ดชวนชมกันค่ะ การคัดเมล็ดชวนชมยักษ์นี่ก็คือเราจะได้สายพันธุ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้ต้นที่ได้มานี้แข็งแรงสมบูรณ์ ช่วงนี้ลมก็แรงนะคะ เมื่อต้นของเขาเริ่มเม็ดเริ่มแก่นะคะ เราก็จะมาเด็ด วิธีการเด็ดก็คือใช้นิ้วนะคะ แบบนี้ตวัดช่วงขนฟูๆนะคะ แล้ววันนี้ก็มีวิธีการง่ายๆ ก็คือการใช้ขวด ในการ เด็ดเม็ดนะคะ นี่ การใช้ขวดในการเป็นตัวช่วยเราก็ ตวัดนะคะแบบนี้ เม็ดของเขาก็จะร่วงไปข้างล่างนะคะ ก็เป็นการประหยัดเวลา นี่นะคะ การใช้ใบไม้ในการรองก้นขวดก็จะทำให้เก็บความชื้นได้ดีนะคะ ไม่ทำให้เม็ดของเราฝ่อหรือชื้นเกินไป การใช้ใบไม้แห้งรองก้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ หาง่ายๆใกล้ๆตัวนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ปากขวดนะคะ เราก็บิ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปากเป่าก็ได้ เพื่อให้ขนฟูๆนี้หลุดนะคะ เพราะขนนี้เนี่ยเขาจะนำพาเม็ดไปทุกที่เหมือนขนดอกรักนั่นเอง ดอกรัก แต่ว่าดอกรักนี่ก็จะมีน้ำหนักเบากว่านะคะ ที่ก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะ นำเม็ด ไปเพาะก็ สอบถามมาได้นะคะ นี่ค่ะก็คือเม็ดชวนชมยักษ์ เม็ดของเขาเท่าที่สังเกตก็คือจะมีขนาดใหญ่นะคะอ้วนอวบ วิธีการเพาะก็แสนง่ายค่ะ เพาะในทราย นี่นะคะ เม็ดที่สมบูรณ์จะเรียงในฝักเป็นระเบียบแบบนี้นะคะ วิธีการสังเกตและเม็ดของเขาก็จะมีความตึง อวบใหญ่แม้กระทั่งเม็ดแก่แล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีการเก็บรักษาให้เม็ดยืนยาวนะคะ ก็ใช้ทิชชู่นะคะห่อไว้ แล้วก็เก็บไว้ในที่พ้นแสงนะคะ ก็อยู่ได้เป็นปีนะคะ ในการเพาะ แต่ถามว่าเราเก็บแล้วเพาะเลยก็อัตราการงอกก็จะดีขึ้นมาก ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยากจะบอกค่ะ